สวัสดีค่ะวันนี้จะมาหาสมการของวงกลม โดยให้จุดศูนย์กลางและรัศมีมา จากโจทย์จงหาสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งลบสามรัศมียาวสี่หน่วย สูตรสมการวงกลมคือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง hk ก็คือจุดศูนย์กลาง r ก็คือรัศมี แทนค่าในสูตรจะได้ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y ลบลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ยกกำลังสองจะได้ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y ลบลบสามก็เป็น y บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่กำลังสองจากนั้นใช้สูตรหน้ากำลังสองบวกลบสองคูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองจะได้ x กำลังสองลบสองคูณหนึ่งคูณ x ได้ สอง x บวกด้วยหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งบวกด้วย y กำลังสองบวกด้วยสองคูณสามได้หกคูณ y ได้ หก y บวกด้วยสามยกกำลังสองได้เก้าเท่ากับสี่ยกกำลังสองได้เท่ากับสิบหกจากนั้นจัดพจน์ใหม่ก็จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สอง x บวก หก y บวกหนึ่งบวกเก้าย้ายสิบหกมาจากบวกเป็นลบสิบหกเท่ากับศูนย์จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สอง x บวก หก y บวกหนึ่งบวกเก้าลบสิบหกเหลือลบหกเท่ากับศูนย์ก็จะได้สมการวงกลมแล้ว